สวัสดีค่ะโบนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Sakamoto Days ตอนที่ 9 ค่ะสำหรับ EP ที่แล้วก็คือสนุกมาก ถือว่าเป็นตอนที่ชอบที่สุดนะ ตั้งแต่ดูมา คือก็แบบเหมือนเป็นการต่อสู้เน้นๆ ในขณะเดียวกันมันก็แบบเป็นการต่อสู้แบบหลายจุดด้วยเนาะ รวมถึงได้เห็น ความสามารถของทางออเดอร์เนาะอย่าง ก็ชิชิบะกับโอซารางิเราจริงๆเรามาดูทีเรารู้สึกเราชอบอาวุธ เขามากเลยสองคนเลย คือแบบดูแล้วมันให้ feel แบบนักฆ่าจริงๆ คือเหมือนแบบ เห็นแล้วมันนึกถึงพวกแบบ ฆาตกรโรคจิต แบบพวกหนังแนวฆาตกรโรคจิต ฆาตกรต่อเนื่องอะไรเงี้ย เพราะแบบเรารู้สึกว่ามันแตกต่างกับ feel อย่างคุณซาคาโมโตะหรือคนอื่นที่เราเห็นมา เพราะว่าอย่างเฮซุเกะเองก็ยังแบบเป็น sniper ที่มันก็ไม่ได้แบบเป็นบรรยากาศแบบนักฆ่าขนาดนั้น อย่างคุณซาคาโมโตะเองเขาก็ใช้หลากหลายวิธีในพวกอาวุธต่างๆมากมาย แต่อย่างของชิชิบะโกซางิเนี่ยอย่างชิชิบะเนี่ยก็แบบเป็นค้อนอย่างเงี้ยเป็นแค่อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านธรรมดาแต่เอามาใช้ในการฆ่าคน หรืออย่างโอซารางิเองก็แบบอุปกรณ์ก็แบบ อาวุธก็มีความแบบดิบเถื่อนเลือดสาดมากอะไรเงี้ยคือมันแบบได้ feel แบบนักฆ่าแบบฆาตกรโรคจิตจริงๆ <laughs> แล้วแบบดูแล้วมันรู้สึกชอบอะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นคุณซาคาโมโตะอ๋อคุณซาคาโมโตะกับชินนี่ก็จะมีตอนสู้กับแมสรอบนึงก่อนใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคุณซาคาโมโตะกับ คาชิมะนั้นคุณกวางเรนเดียร์ที่ เรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่คน <laughs> ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่กวางจริงๆแต่เราก็ว่าเขายังไม่ใช่คนอยู่ดี <laughs> จากสิ่งที่เขาถูกทดลองดัดแปลงร่างกายซึ่งก็แบบยังสู้กันไม่เสร็จเนาะก็อาจจะมีมาดูต่อใน EP นี้ แล้วก็ตอนท้ายก็มีของชินกับเซบะที่ก็มีเฮซุเกะตามมาสมทบตอนท้ายก็จังหวะนี้ก็แบบ ชอบมากเลิศมากเหมือนกันแต่ใน EP ที่แล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้เรื่องราว ของชินแบบน่าจะเต็มๆแล้วแหละเนาะว่าแบบกล่าวความเป็นอยู่ความสัมพันธ์ของเขากับทางแลบแล้วก็การที่เขาแบบได้พลังนี้มายังไงซึ่งก็แบบ twist มาก plot twist หักมุมมาก ก็หวังว่าตอนนี้แบบทางผอ.เขาก็หนีออกมาจากคุกมาพร้อมกับลูกแล้วเนาะก็ไม่รู้จะได้ reunion กันใน EP นี้ไหมเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราชมกันเลยค่ะ
避けてばかりで情けないですね。さっさと殺されてください。
ここは俺の仲間の大事な場所だ。
私どものラボ占領は殺し屋界の未来に必ず光をもたらす。
ให้มีสภาพแบบเธอเนี่ยเหรอ
あな
ไม่ไหวนะ
たけてくだらないことです。
周りの人を大切にできないやつには何も成し遂げられない。
今頃きっと私の部下に殺されているでしょう。
โอ้ยเปลี่ยนปืนได้ด้วย
<laughs>
うちの店員はお前が思ってるほどやわじゃない。
เอ้า
口答えする人間がクリスマスの次に嫌いなのです。
เผด็จการหรือเปล่า ขาดความอบอุ่นละสิ
俺も嫌いだ。
เอาทัศนคติอุดมคติเป็นที่ตั้ง
俺たちの脱走がバレたようだな。
僕はこの
お前は人質ね。
ใส่วิก
絶対にここを抜け出して死に謝るね。
エースケ、ナイスタイミングだぜ。ナイスタイミング？相変わらずクソみたいな思考。
เยอะ
目立ちたがり屋なスナイパーもいたもんだ。場所
ไม่ใช่ sniper ทั่วไป
冗談。俺にとっちゃそんなもん目の前に突っ立ってんのと一緒だぜ。
ตัวเธอเลอะเลือดไม่ใช่เหรอ
音で大体わかるぜ。逃がさねえ。
วู้ วู้
あいつは
พี่สุเกะช่วยดูด้วย
上だ。なんだあいつ、丸見えだぜ。これなら狙い放題だ。
โว้ยอะ โหนี่คือเขาล่องหนได้ทั้งแบบ
超能力とで
ทั้งอาวุธทั้งเสื้อ หมดเลย
何でも透明にできるんだぜ。
เอาเป็นที่สูตรเหรอ
さて、
สิ่งที่ทำให้ล่องหนอยู่ที่สูตร
まずはお前を。
ไม่ใช่ตัว ว้าว
また冗談か。腕持ってかれちまった。
降参しねえなら次は頭だぜ。
なんてな。
เอ้ยลองโหแต่แขนอีก เอ้ยกระสุน
お前らなんで他人のためにここまでするんだ。面倒なやつはすぐ切っちまえ。殺し屋はもう帰れよ。
こいつらはよ、俺のこと一流のスナイパーって言ってくれたんだ。友達を嘘つきにはできねえよな。
めんどくせえ
ฉันจะต้องเป็น sniper ชั้นยอดจริงๆ
な。
พี่สุเกะ <laughs> คิดให้พี่สุเกะ
残念だったな。
อย่าเพิ่ง
まあ、当てずっぽにしちゃいい線だ。
อู้ ย
あとは頼んだぜ。
อ้า ฮ่า พอน้ำมันก็กระทบตกกระทบใส่ตัว
見えりゃこっちのもんだ。
เออ
ああ、
เอา
体痛え。
เหนื่อยง่ายเหมือนกันนะเรานะ
俺の思考バッチリ受け取ったみたいだな。
แบบสมุดวาดรูปเด็กอนุบาล
考えてんのか分かりづれえ。
そうか。
ยิงโดนตรงนั้นเนี่ย
場所がバレた場合に備え、証拠隠滅のためラボごと爆発するよう仕掛けておいたのです。あと20分ほどでこのラボは崩れます。あなたのお仲間。
20分。5分で十分だ。
私のこの体素晴らしいと思いませんか？ラボの科学技術を用いて全身の70ております。あなたはまな板の上の豚も同然。
เป็นหมูยังดีกว่าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจริง
俺も武器がある。
素敵なお友達ですね。
โอ้
そんなゴミ何の役にも。写真飛ばし。
แต่ก็ตาเจ็บเลย
あなたなど片目で十分。何をした。
โอ้โหเกาเกาเหนียวมาก
見えない。
三流の証だ。
<laughs> その三流を倒せないようでは、あなたは五流といったところでしょうか。
เหมือนเขาไม่ใช่คนเลยอะ
さあ、私も何をしたら自分が死ぬの。私のすべてを肯定してくれたあのお方のため。
ไล่มนต์คาถาไปเหรอ รถไฟชนไหมล่ะ
あなたも所詮自分で手を下せない偽善者の一人。さて、どこまで持つか。
มันไม่ใช่กระดาษเหรอ โอ้โหคมขนาดนี้เนี่ย
オクタビ、オクタビ。
ああ、毎日ルーティンワークで退屈。
เออเดี๋ยวมีค่ะ
起きねえかな。
เจ๋งพอไหมจ๊ะ ถ่ายหนังค่ะ
地下鉄です。
โอ้ ลุงก็นั่งนิ่งจากลุงข้างหลัง
地下通路とつながっていたのですね。失礼。
เฮ้ย
乾いていたんだ。
อิว
坂本、さすがあのお方の置物や状況を巧みに利用して戦う。存在自体が強力な武器のようだ。
มีจุดประสงค์ที่คุณซากาโมโต้
まさに。どこに隠れた。
นั่งอยู่ข้างๆแท้ๆ เขาสู้จนผอมแล้วเนี่ย
不死身な相手なら殺す心配はないな。
เขาไม่ใช่คนนะจริงๆฆ่าไปเถอะ
どうしてこんなひどいことができるんだ。いくら野良猫をいじめてたからといって。
なぜ僕が疎まれる。怖い。
誰か早く通報して。
โอ้ มันอาจจะเรียกว่าเกินกว่าเหตุไง
僕はいつだって人のために行動してるのに。
อิว เฮ้ย
君はなんて良い人間なんだ。
เขาฆ่าไงนี่คือใช้มือกวักกวักกวักเลยเหรอ
誰かのために自分の手を汚せる人間はなかなかいない。
อ๋อ คือถือว่านี่ตัวเองมือสกปรกเพราะคนอื่นเนี่ย
悪が必要なんだ。でも、君はこっち側だろ。俺が全て受け入れてあげるよ。尊い正義のために。見届けたい。邪魔をする者には消えてもらいます。
ไม่มีใครเห็นนี่แล้วงง
ここは優先席だ。譲る。
ありがとね。
バカな。私の体が奴についていけない。
คือมันก็คงต้องยอมรับว่ามีส่วนของเรื่องอ้วนจริงๆเพราะเหมือนพอเป็นเวอร์ชั่นผอมแล้วแบบ
この強靭な
มันปล่อยเยอะกว่าตอนอ้วน
こいつはただの人間のはずだろう。
คนเก่งจริงไม่จำเป็นต้องพึ่งอาวุธอยาก อะไรอีกอะ มันเก็บอยู่ได้ยังไงข้างในวะเนี่ย รถไฟ ใครเป็นปีศาจโอ้โหย แล้วมันนักที่นะคนแก่อีกแล้ว
これであのお方に褒めていただけるはず。
สยองเว้ย โอ้ยอะไรของมึง มาทำเพื่อคนอื่นอะไรเนี่ยฮะ เหรอจับประชาชนมาเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงเนี่ยนะ
よくわからないが、
อือหือ
お前みたいなやつ、家族に近寄らせたくない。
ไม่ซื้อตั๋วไง อืม <laughs> คุณเสือตัวมาจากไหน
ご無事で。
ボスは片付けた。
あざっす。
ルーは
B4 の牢屋までもうすぐです。でもラボの
装置によるものだ。あと15 分ほどで
ขอเก็บขยะด้วยค่ะ
毎度。
何が起きてるね。急に崩れ出したよ。
この崩れ方は地震じゃねえの。
อืม
早く出口に。
ชินมาพอดี
おお、会えてよかったな。あ、
อืม
どうしたんだお前ら。
ยังไม่ได้คืนดีกันเลย
ひどいこと言ってごめんね。私が悪かったよ。
鼻水つけるんじゃねえ。
อืม
別に気にしてねえよ。悪かったな。なんかよくわかんないけど、よかったな、ピース。
ร้องไห้ทุกอย่าง
シン。おっさん。
よ。
あ、久しぶり。
เขินๆหน่อย
ラボの崩壊まであと10分切った。おいおい、残ってる人たちはどうするよ。まだ他にもいそうだぞ。
อืม
ざっくりこんなもんだな。
どうするね、時間ないよ。
ルー、ヘイスケ、まだこのフロアから人の声が。
後で合流ね。
おっさんは俺と下の階来てくれ。
เพราะเขาภูมิใจกับมันไง
案外役に立ってるだろ、おっさんの研究。
เขาก็ใช้อย่างเต็มที่ โอ้ย
まだ瓦礫切るの疲れた。
信用しとるで、おさらぎ。とったんはこいつや。すら、ようやく尻尾つかんだで。使えんな。
この人が殺蓮の敵。強いね。
オーダーに喧嘩打った時点でこいつら全員皆殺しや。
正面に
เอ๊ะอย่าบอกนะว่าเฉลย
こっちから一人声が聞こえる。おっさんはこっちを頼む。
わかった。
あ、いた。
อืม
なんだ
เฮ้ย
今のさっき。
ยังใช่ไหม แล้วเขาตั้งใจลักพาตัวชินมาด้วยนะไม่ใช่เหรอ
君がシンくんか。坂本によろしく。
หรือลักพาตัวมาเพราะ
あいつは一体。
助かった。
หรือแค่อยากได้ตัวชินมาเพื่อจะล่อคุณซามาโต้อะไรอย่างงี้เปล่า
ルー、坂本さん。
シン、大丈夫か。
所長。
怪我は？
เกือบแล้ว
みんなこそ大丈夫かよ。
เสียวเหมือนกันเมื่อกี้
研究データは全部ここに入ってるからさ。
そうか。
元気そうだ、よかった。
อืม
結構イケメンになったな。
たく、お前ら丸聞こえなんだよ。
やっぱ地味だ。
เขาตั้งใจให้ได้ยินแหละ
あんたらが坂本商店の皆さんか。あいつが楽しくやってるみたいで安心したよ。これからもよろしく頼む。
どうしてみんなバラバラなの？
いや、
パパ、それでね、授業参観の時ね、花黒板に答えかけたの。
聞いてもらえ。ルー、寝てんならもらうぜ。
それ取っといたのよ。
いいじゃねえか。
<laughs>
ケチケチすんなよ。
หลับเองอ่ะ
じゃあ
<laughs> กินข้าวบนหัวเลย
こんにゃくちくわゼリ
これでおあいこね。
ー。一個単位の価値が
やっぱお前。
なんで想像で殺すんですか。
懲りない奴らめ。
<laughs> รู้ไม่รู้ ก็แล้วสรุปตอนแรก <laughs> เขาจะตั้งใจอยากลักพาตัวชินมาทำไมเนี่ย ก็คือตอนแรกก็อาจจะตั้งก็คือคิดได้หลายอย่าง ก็ตั้งใจจะเอามาทำอะไรเกี่ยวกับการทดลองของเขาได้แหละ แต่พอดีแลบพัง พอดีเลยโอเคไม่เอาแล้ว หรือสองก็คืออาจจะตั้งใจเพื่อ ถ้าลักพาตัวได้ก็จะล่อ คุณซาคาโมโต้มาเหรอ แต่เขาก็ไม่ได้เจอคุณซาคาโมโต้นี่หรือคิดว่าแบบ คนของเขาอย่างคาชิมะอย่างนี้แบบจะฆ่าคุณซาคาโมโต้ได้เหรออย่างนี้ แต่เรามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเขามีประเด็นอะไรกันอยู่อ่ะ เขาน่าจะอยากจัดการคุณซาคาโมโต้เองมากกว่าไหมซึ่งอันเนี้ยมันก็จะแบบเหมือน เนาะอย่างที่ คือเขารู้จักกันเนาะสเลอกับคุณซาคาโมโต้แล้วก็อย่างตอน EP ที่แล้วตัวคาชิมะเขาก็บอกว่าคุณซาคาโมโต้เป็นคนที่สามารถ มอบบาดแผลให้กับท่านผู้นั้นได้ แล้วก็มันจะมีตอนนั้นตอนที่ร้านวิดีโอ ตอนร้านวิดีโอที่ คนเจ้าของร้านและวิดีโอเขาก็บอกเลยว่าเรื่องนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับคนที่แบบ เคยทำงานกับคุณซาคาโมโต้หรืออะไรประมาณนั้นที่แบบรู้จักกันเป็นคนรู้จัก คุณซาคาโมโต้อะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าเขาเคยรู้จักกันในสถานะไหนแบบทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนกันหรืออาจจะเคยแบบเป็นศัตรูสู้กันมาก่อนหรือยังไง ไม่เรา แลบถล่มแล้วอย่างนี้พวกคนที่แบบโดนจัดการจนหมดสภาพไปอย่างตาแมสนั่นแล้วก็เซบะ <laughs> คือยังไงโดนตึกถล่มแลบถล่มทับไปแล้วเหรอ <laughs> แล้วอย่างตรงสเลอเนี่ยมันเหมือน ตอนจังหวะที่เจอชินเหมือนเขานั่งทับอะไรใครอยู่ไหมเพราะว่าตอนชิชิบะมองในกล้องวงจรปิดอ่ะมันเหมือนเขายืนมันเหมือนมีสองคนอ่ะเหมือนเขายืนคุยกับใครอยู่แล้วอย่างตอนชินนี่ก็เหมือนกันตอนที่วิ่งมา เขาก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงสองคนป่ะเสียงสองคนอยู่ทางข้างหน้าแล้วก็มีอีกหนึ่งคนอยู่ทางนั้นแล้วบอกให้ผอ.ไปทางนั้น แล้วปรากฏว่าพอวิ่งมาก็มาเจอสเลอ แต่แบบวิธีการฆ่าเขาคือแบบยังไงวะเขาเป็นเหมือนแบบชิการากิงี้หรอเป็นเหมือนโอเวอร์ฮอล <laughs> อะไรแบบนั้นหรอวะคือแบบใช้มือแตะฆ่าได้เลย หรือว่าเขาแบบทดลองอะไรกับตัวเองเหมือนกันบ้างไหม <laughs> เพราะแบบแค่เดินผ่านก็คือแบบ คนก็ตายหมดเลยอะแต่ก็แน่นอนแหละอุดมการณ์เขาก็แปลกๆเนาะคือเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแค่คำพูดเพื่อจะมาแบบหลอกล่อให้คาชิมะยอมมาทำงานด้วยมาเทิดทูนเขาเฉยๆหรือเปล่า เพราะว่าตรรกะมันก็เพี้ยนนั่นแหละคือแบบ แบบไปจัดการคนที่เหมือนไปทำเรื่องไม่ดีใช่ไหมแต่คือตัวเองก็แบบ อะไรอะตัวเองก็ไม่เห็นหัวของคนเนี่ยเอาอย่างแค่คาชิมะอย่างเงี้ย แบบแบบฉันต้องแบบปกป้องคนที่คนนู้นคนนี้ที่ถูกแบบอาจจะแบบเหมือนช่วยเหลือคนที่แบบถูกทำร้ายหรืออะไรอย่างนี้ หรือแบบจัดการคนที่ไปทำอะไรไม่ดีมาแต่ตัวเองก็จับคนทั่วไปที่เขานั่งอยู่บนรถในรถไฟเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเอาจับเขาจะมาแบบเหมือนมาเป็นตัวประกันอะไร คือมึงเหมือนอยากจะช่วยคนอื่นแต่มึงก็ทำร้ายคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องวะ แล้วอย่างไอ้เสลอแกมันก็แบบ ตอนที่แบบเจอคาชิมะครั้งแรกนี้เขาก็แบบเขาก็ฆ่าคนที่แบบ ยืนแบบเหมือนยืนกลัวคาชิมะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือแบบ คือจะช่วยคนที่ ถูกรังแกหรือจะจัดการ คนที่ไปรังแกคนอื่น คือแน่นอนอะไรไงมันก็ต้องใช้วิธีที่ถูกต้องเนาะแต่โอเคในเมื่อเขาเป็นนักฆ่าเขาก็อาจจะไม่ได้ใช้วิธีที่ถูกต้องอะไรมาก แต่ถ้าจะใช้แต่ถ้าจะมองว่าตัวเองทำเพื่อแบบ เอ้ย เพื่อจัดการคนที่นิสัยไม่ดีมันก็ต้องไม่ทำให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเดือดร้อนสิวะ จริงไหมแต่แบบมันเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบมันเหมือนเป็นการมาพูดเพื่อแบบใช้ประโยชน์เพื่อให้คาชิมะยอมมาทำงานเขาเฉยๆด้วยหรือเปล่าแล้วแบบคือคาชิมะก็แบบคือเทิดทูนทุกอย่างโดนจับ ทำให้กลายเป็นอาวุธเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วตัวเองก็แบบภูมิใจ ในขณะที่นี่สิคือคนซาคาโมโต้ผู้คนผู้ช่วยเหลือคนตัวจริง คือจะมาบอกว่าเขาแบบ แบบโลกสวยโอ้ฉันแบบไม่ฆ่าคนแบบไม่ให้มือเปื้อนเลือดอะไรก็ตามแต่ คือเขาก็ช่วยเหลือทุกคนเขาไม่ได้ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนนะแล้วเนี่ยคนประชาชนที่ แกจับมากว้างปลาเขาก็ จะพาจับนั่งพาจับ ช่วยทุกอย่างแล้วอย่างว่องไวด้วย ส่วนเซบะอันนี้ก็แบบโถเราอุตส่าห์แบบ วางภาพไว้ซะใหญ่คิดว่าแบบเฮ้ย แหมแบบก็ถูกทำการทดลองแบบเหมือนคนอื่นแล้วแบบ ใส่ยีนคาเบเลียนลงไปในร่างกายทำงานร่วมกับระบบประสาทอะไรคิดเปล่าไม่จ้ะ เป็นที่เสื้อ <laughs> การล่องหนมันอยู่ที่เสื้อเท่านั้นเพียงแต่ว่าที่ตัวเสื้อมันก็สามารถทำให้ มันคือผ้าคลุมล่องหนนั่นแหละ มันคือผ้าคลุมล่องหนที่ไม่จำเป็นจะต้องคลุมทั้งตัว คือเหมือนอาจจะแบบสิ่งที่สัมผัสกับเสื้อคลุมอ่ะก็สามารถ ทำให้ล่องหนได้หมดเลยคือแบบ ตัวแบบตัวเองแบบใส่อยู่ก็ทำให้ล่องหนได้ทั้งหมดมือถืออาวุธอยู่มันก็ล่องหนมาถึงอาวุธด้วยหรือเอาเสื้อไปคลุมท่อเหล็กไม่ต้องคลุมทั้งท่อตัวท่อมันก็ล่องหนด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็โมเมนต์ซึ้งๆนิดนึงเนาะกับ ตัวชินกับผอ. ก็แบบอาจจะไม่ได้เป็นโมเมนต์ที่แบบยาวอะไรมากแต่แบบมันก็ซึ้งแหละเพราะมันเป็นการ reunion เนาะเพราะเหมือนเราว่าผอ.เขาก็ทำเขาก็รู้ได้แหละเพราะเหมือนอย่างตอนที่ลู่เองเขาก็บอกอยู่แล้วว่าแบบเอ้ยชินเขาแบบไม่โกรธหรอกอะไรเงี้ยคนอย่างชินอะ อะไรเงี้ยซึ่งแบบพอมาเจอตรงนี้เขาก็รับรู้ได้แล้วว่าชินแบบไม่ได้โกรธคืออะไรเพราะเอาจริงๆตอนนั้นชินเขาก็เด็กตอนนั้นชินเขาก็เรามองว่าเขาก็คงงอนเฉยๆมากกว่าไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้นแต่ตอนนี้เขาเองก็โตแล้วเงี้ยแต่เขาก็ภูมิใจกับสิ่งที่เขามีตรงนี้คือเพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกขอบคุณมากกว่า ถึงการได้มาของพลังมันจะแบบเป็นอุบัติเหตุก็ตาม แต่มันก็เป็นเพราะ ตัวผอ.เขาวิจัยสำเร็จมันถึงได้มา ซึ่งมันก็จะแบบเป็นอย่างที่ลุง <laughs> ลุงชินเรียกลุงเลยตัวผอ.เขาเคยบอกไว้ตั้งแต่ตอนทำวิจัยว่า ไอ้สิ่งที่เขาทำวิจัยอยู่เนี่ยมันอาจจะสามารถช่วยเหลือคนได้ช่วยทำให้คนมีความสุขได้ ซึ่งมันก็หล่อหลอมมาเป็นชิ้นที่เขาก็แบบ ใช้พลังนี้ในการแบบ ช่วยเหลือคนจริงๆเพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบเลยแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะหรือสนับสนุนช่องในการทำคลิปต่อๆไปได้ทาง Super Thanks ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย